ต่อกันอีกเรื่องหนึ่งจิตอาสาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
น้องพลอย
อืม
คุณแม่เป็นหมอเป็นเด็กเรียนเก่งมากเดี๋ยวจะมาเฉลยว่าเธอเรียนเก่งแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเธอมีแนวคิดดีๆในการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
ด้วยการนำตะกร้าพลาสติกขวดพลาสติกมาต่อเป็นเตียงลอยน้ำ
ค่ะ อืม
แล้วก็นำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่บริเวณริมน้ำครับ
ค่ะเก่งและยังใจบุญแถมสิ่งที่เธอคิดค้นเนี่ยใช้ได้จริงด้วยนะคะไปติดตามได้จากสกู๊ปนี้เลยค่ะ
ครับ
ตะกร้าผลไม้ขวดน้ำพลาสติกที่เราเห็นอยู่นี้มีประโยชน์นะครับ มาดูการใช้ประโยชน์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงกับครอบครัวน้องพลอยพิชามนอัศวพดุงสิทธิ์อยู่หมู่บ้านนครเล็กวิวตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชกันครับ เมื่อช่วยกันรวบรวมเก็บตะกร้าผลไม้และขวดน้ำพลาสติกมาได้มากพอก็นำมาทำเตียงลอยน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้อเนกประสงค์เลยครับ ตะกร้าผลไม้และขวดพลาสติกใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าเราสามารถนำมาต่อยอดใช้ประโยชน์ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและขนย้ายสิ่งของเวลาเกิดอุทกภัยได้ครับ น้องพลอยพิชามนอัศวพดุงสิทธิ์เจ้าของแนวคิดสร้างสรรค์นี้เล่าให้ทีม5อาสาฟังนะครับว่า ปัจจุบันบ้านเราได้มีการรณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกหลอดพลาสติกและหันมาใช้ถุงผ้ากันแทนแต่ขวดพลาสติกเรายังใช้กันอยู่ทุกวันและนับวันจะมากขึ้นด้วยจึงได้เกิดแนวคิดนำขวดพลาสติกมาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการนำมาทำเตียงลอยน้ำ ที่ผ่านมาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เกิดอุทกภัยแทบทุกปีนำมาซึ่งความเสียหายและความยากลำบากในการขนย้ายสิ่งของรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงด้วย ทางครอบครัวจึงมีแนวคิดทำเตียงนี้ขึ้นมาเพื่อบริจาค ให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่มีบ้านอยู่ติดแม่น้ำลำคลอง วันนี้ทีม5อาสาเพื่อประชาชนลงพื้นที่น้องพลอยได้นำเตียงไปมอบให้กับคุณยายสว่างประมวลอายุ 87 ปีป่วยติดเตียงมาแล้วกว่า 10 ปีครับ น้องพลอยบอกว่าเตียงนี้สามารถลอยน้ำได้เหมาะกับบ้านของคุณยายมีน้ำขึ้นน้ำลงตลอดปี และที่สำคัญเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของความช่วยเหลือ
ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยการเคลื่อนย้ายมันยากมากๆ เพราะว่าเหมือนเราจะต้องยกผู้ป่วยติดเตียงด้วย แล้วก็มีเตียงให้เขานอนต่อใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมติเป็นเตียงที่มันลอยน้ำได้อยู่แล้ว พอน้ำมันขึ้นมาน้ำท่วมมา เตียงก็สามารถลอยตามน้ำได้เลย ซึ่งมันก็จะง่ายมากๆต่อการขนย้ายค่ะ ก็อันนี้ก็เลยเอามาต่อยอดเป็นเฟสที่ 2 ก็คือเฟสเตียงผู้ป่วยค่ะ แล้วทีนี้ก็เริ่มมีการคิดมาเรื่อยๆว่าเตียงผู้ป่วยเนี่ยถ้าสมมุติจะทำให้มันใช้ประโยชน์ได้ทั้งตอนที่น้ำไม่ท่วมกับน้ำท่วมจะทำยังไง ก็เลยเกิดออกมาเป็นพวกโครงเหล็กค่ะ โครงเหล็กนี้ก็จะทำให้เราก็สามารถทั้งยัดไส้ไอ unit ลอยน้ำเข้าไปได้ หรือว่าถอดออกมาได้ คือตอนที่เราไม่ได้น้ำท่วมอยู่อะค่ะ เราก็สามารถใช้ตรงโครงตัวนั้นเป็นเตียง2ชั้นได้แทนค่ะ ก็คือเหมือนพยายามคิดให้มันใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่างในอันเดียวค่ะ จะได้เหมือนมีความคุ้มแล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ขยะได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
แพทย์หญิงเจริญตาอัศวพดุงสิทธิ์เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชบอกว่า หลังจากลูกมีแนวคิดสร้างสรรค์เตียงลอยน้ำขึ้นมาทางครอบครัวก็สนับสนุนทุกอย่างเต็มที่ทั้งหาอุปกรณ์เช่นตะกร้าใส่ผลไม้ขวดน้ำพลาสติก มีคุณยายคอยเย็บผ้าคลุมหัวเตียงให้อีกด้วยครับ
เราได้ทำโครงการที่ปากนครไป5ครอบครัวใช่ไหมคะก็ มีเพื่อนๆด้วยกันเนี่ยถามมาเยอะมากว่า ถ้ามีโครงการนี้อีกให้บอกนะเพราะว่าเขาอยากจะร่วมทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเรามีเวลา ก็เลยคิดว่าอาจจะ อนาคตนะคะ อยากจะทำเตียงเพื่อไปบริจาค ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ประมาณนั้นค่ะ
สำหรับวิธีทำนั้นไม่ยากเลยครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีขวดน้ำพลาสติกตะกร้าพลาสติกใส่ผลไม้และสายรัดพลาสติกโดยไม่ใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวทำกันง่ายๆใครก็ทำได้เพียงแค่นำขวดพลาสติกใส่เข้าไปในตะกร้าผลไม้แล้วนำมาผูกติดกันแค่นี้ก็สามารถลอยน้ำได้แล้วครับและยังสามารถรับน้ำหนักได้ถึง250กิโลกรัมกันเลยทีเดียวสำหรับเตียงขนาด 3.5 ฟุตครับดวงคำปิ่นใจ 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ค่ะขอบคุณพี่ดวงคำปิ่นใจนะคะ เรื่องราวที่น่ารักของน้องพลอย เห็นพี่หนึ่งบอกเรียนเก่งมาก
ครับ มากเลย
ค่ะ
สอบติดแพทย์ทั้งจุฬาทั้งศิริราชด้วย
ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าเธอไปเรียนที่
แล้วค่ะ
MIT สหรัฐอเมริกา
สุดยอดรับทุนเล่าเรียนหลวงนะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าที่ผ่านมาประวัติในเรื่องของการสอบแข่งขันนี่ระดับเหรียญทองเคมีโอลิมปิกนะคะ
ครับ
นี่แหละค่ะจะบอกว่าประเทศเรานี่คือคนเก่งเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีแบบนี้ที่ออกมาช่วยเหลือสังคม
น้องจบเตรียมอุดมศึกษาเกรด
ค่ะ
4.00 นี่ก็เป็นที่มาของคนเก่งแถมยังมีจิตอาสาอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะนี่คือท่านเดียวกับสาวสวยผมยาวเมื่อครู่นี้เลย
คนเดียวกันน้องพลอยคนเดียวกันนะครับพัก
<laughs> ค่ะ